โรงเรียนบ้านดอนแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ แต่ยังเป็นแหล่งบ่มเพาะนวัตกรรมการศึกษาที่ผสมผสานความร่วมมือจากชุมชน สู่การพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้านตามเกณฑ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านดอนแดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ตั้งอยู่บ้านเลขที่สอง หมู่ที่สี่ ตำบลเชียงขวัญ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบ คน บริหารงานโดย นายสันติมาอัคคดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนแดง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน แปด ประการ รักชาติศาสน์กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ ทุกกิจกรรมถูกออกแบบเพื่อให้นักเรียนได้เติบโตเป็นคนดี มีทักษะชีวิต และรู้จักแบ่งปันสู่สังคม ความปลอดภัย และความร่วมมือกับชุมชน ความปลอดภัยของนักเรียนคือหัวใจสำคัญของโรงเรียนบ้านดอนแดง โรงเรียนบ้านดอนแดงทำงานร่วมกับชุมชนบ้านดอนแดงทั้งสามหมู่บ้าน และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยทุกคนมีส่วนร่วมตรวจสอบ และแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการร่วม สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้กับนวัตกรรม DONDANG MODEL เราพัฒนาแหล่งเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม DONDANG MODEL ที่จะออกแบบเฉพาะเพื่อตอบโจทย์บริบทของโรงเรียน ยกระดับผลสัมฤทธิ์และเทคโนโลยี ด้วย DONDANG MODEL เรายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล การใช้แอปพลิเคชันช่วยสอน คลิปออนไลน์ และห้องเรียนสอดคล้องกับความพร้อมสี่ด้านของโรงเรียนดังนี้ ด้านวิชาการ เราออกแบบกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ผ่านนวัตกรรม DONDANG MODEL โดยใส่เฉพาะส่วน Academic with Moral ที่ผสมผสานกับวิชาการ พร้อมด้วยคุณธรรม ใช้เทคนิค Active Learning กระตุ้นการคิดวิเคราะห์ และการประเมินผลแบบจริงจัง เพื่อปรับปรุงการสอนอย่างต่อเนื่อง ด้านบริหารบุคคล
คณะครูคือกำลังหลักที่ขับเคลื่อนนวัตกรรม เราส่งเสริมการพัฒนาตนเองผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี อบรมการใช้เทคโนโลยีการสอน และแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดีระหว่างครูในเครือข่ายโรงเรียน สร้างนวัตกรรมครูไม่หยุดเรียนรู้ เพื่อส่งต่อความรู้ที่ทันสมัยสู่ห้องเรียน
ด้านงบประมาณ
เราใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดสรรทรัพยากรให้สอดคล้องกับเป้าหมายการเรียนรู้ โครงการ ผ่านการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียน
ด้านสภาพแวดล้อม
ไม่เพียงแต่เทคโนโลยี เราออกแบบสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน ห้องน้ำ และอื่นๆ เพื่อสร้างบรรยากาศที่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
DONDANG MODEL ความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา คะแนน โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศ คะแนน เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ คะแนน อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศ ความสำเร็จด้านกิจกรรม สิบเจ็ด เหรียญทองงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุขระดับดีเยี่ยม บุคลากรต้นแบบ ครูเหรียญทองโอเบกอวอร์ดระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครูเชิดชูเกียรติจากกระทรวงศึกษาธิการ ขอบคุณทุกพลังร่วมที่ขับเคลื่อนการศึกษาคุณภาพสู่ความยั่งยืน